เป็นเวลาเริ่มตักอาหารพอดีอาหารเต็มโต๊ะเลย ดูอาหารเต็มโต๊ะเลยเต็มชามเต็มรูปแบบ ตักเต็มที่เลย เนี่ยเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกร้าน มีน้ำแกงมีอะไรๆสารพัดอย่าง ของแห้ง น้ำแกงเพียบ ด้านนี้เป็นน้ำแกงสารพัดชนิดด้วย แล้วคนเพิ่งมาใหม่ๆก็ตักแหลกเลย เส้นเส้นทั้งหลาย ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารมื้อ ยี่สิบ เหรียญหรือประมาณ เก้าสิบ บาท ในประเทศจีนหลายเจ้า มีความมีอาหารอยู่ประมาณสัก ร้อยถาด มันมีทั้งของหวานของคาวของแห้งขนม โดยเฉพาะพวกน้ำแกงสารพัดน้ำแกง ข้าวต้ม แกงผักขมแกงมะระ จุดเด่นของร้านนี้คือ น้ำแกงร้อนๆ จุดเด่นของร้านเจแบบเหมาหัว ยี่สิบ เหรียญร้านนี้คือ มีกลิ่นควันขึ้นตลอดเลยร้อนๆ ซึ่งมีเสน่ห์มากกว่าตอนเที่ยงที่เราไปกินอยู่แถวโพเล้ง เราจะสร้างใช่เลยก็คือผักมาอีกแล้ว โอ้โหเนี่ยเห็นไหม ควันขึ้นทำให้มีเสน่ห์ อะไรก็ร้อนๆไปหมด แม้ว่าจะมีบางส่วนไม่ร้อนแต่มันดึงดูด ดึงดูดให้คนมากินเยอะมากเลยอย่างนี้ก็ มีแต่ของร้อนๆนี่ก็ร้อนๆควันขึ้นเลย คนนี้ก็จะมาสร้างใช่เลยสร้างใช่เลยเนี่ยร้อนควันขึ้นเลย แล้วก็ส่งขึ้นมาตลอด มีสภะทุกอย่าง ทั้งน้ำทั้ง ข้าว ช่างใช่เลย เสน่ห์ก็คือผักร้อนๆขึ้นมาเสิร์ฟตลอด พุ่งไปที่ จานนั้นเลยมีควันขึ้นเนี่ย นี่เป็นเสน่ห์ที่ใครๆก็ชอบ น้ำแกงก็ร้อนๆนะไอ้ที่ไม่ร้อนคนก็จะเดินผ่านร้อนๆก็จะดึงดูด แล้วข้างหลังยังมีที่ ผัดสดๆนึ่งสดๆย่างสดๆอีกคนก็จะมารอ นะเนี่ยนะเขารอโอ้โหร้อนๆเลย ให้เห็นชัดๆร้อนๆ น้ำแกงก็ร้อนๆสุดยอด
啊，啊，对那个多多那个那个有个那，有那个地方哦，该地方就就，啊，对这个都当的。
师傅。